สวัสดีครับ พบกับ Said Volleyball อีกครั้ง คลิปนี้เราก็จะพาไปดู 14 รายชื่อ ที่จะเดินทางไปแข่งขันในรายการวอลเลย์บอลหญิง ชิงแชมป์โลก 2022 ที่ประเทศเนเธอร์แลนด์และประเทศโปแลนด์ครับ ซึ่งสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทย ก็ได้ประกาศรายชื่อ 14 คนที่จะเดินทางไปแข่งขันในรายการนี้ จะมีใครกันบ้างนั้นไปดูกันเลยครับ หมายเลข 2 ปิยนุชแป้นน้อย ตำแหน่งตัวรับอิสระ หมายเลข 3 กัปตันทีม พรพันธ์เกิดปราด ตำแหน่งตัวเซต หมายเลข 5 ทัดดาวนึกแจ้ง ตำแหน่งบอลเร็ว หมายเลข 9 ณัฐพรสนิทกลาง ตำแหน่งตัวรับอิสระ หมายเลข 11 คัตลีปิ่นสุวรรณ ตำแหน่งหัวเสา หมายเลข 12 หัตถยาบำรุงสุข ตำแหน่งบอลเร็ว หมายเลข 13 ณัฐนิชาใจแสน ตำแหน่งตัวเซต หมายเลข 14 ธนัชชาสุขสด ตำแหน่งบีหลัง หมายเลข 16 พิมพิชยากกรำ ตำแหน่งบีหลัง หมายเลข 17 ศศิภาพรจันทวิสูตร ตำแหน่งหัวเสา หมายเลข 18 อัชราพรคงยศ ตำแหน่งหัวเสา หมายเลข 19 ชัชชุอรโมกศรี ตำแหน่งหัวเสา หมายเลข 22 วัชริยานวลแจ่ม ตำแหน่งบอลเร็ว และหมายเลข 24 ทิชากรบุญเลิศ ตำแหน่งบอลเร็ว เป็นยังไงกันบ้างครับ รายชื่อของนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย ที่จะเดินทางไปแข่งขันในรายการชิงแชมป์โลก 2022 หวังว่าจะถูกอกถูกใจแฟนๆวอลเลย์บอลทีมชาติไทยทุกคนนะครับ และหวังว่านักกีฬาวอลเลย์บอลของทีมชาติไทยจะสามารถทำผลงานได้ดีในรายการชิงแชมป์โลกนะครับ และก่อนจบคลิปนี้ขอความกรุณาแฟนๆคุณผู้ชมทุกท่านอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ